ดูแต่ตา มืออย่าต้อง
ว่าเธอจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ
แค่คันเดียวจะมีปัญญาจ่ายหรือเปล่า
ได้ งั้นฉันเอา100 คัน
มันนี่เลยนะ โอ๊ยพวกแกรีบออกไปเลยนะ ไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจข้อหาก่อกวน
ว่า ยอดขายของเดือนที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเลยนะ
โอ้เฮียคะวาก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ
คุณคงต้องทำให้เต็มที่มากกว่านี้แล้วแหละ เพราะมันยังไม่พอ ขืนยอดยังตกลงแบบนี้เรื่อยๆ ผมจะไม่ให้คุณผ่านโปร
ทราบแล้วค่ะเฮีย วาจะทำให้ดีกว่านี้นะคะ
ไปไป ไปทำงานต่อได้แล้ว
ค่ะ ทำไมไม่มีเศรษฐีรวยๆมาซื้อรถที่โชว์รูมเราบ้างนะ วันๆเจอแต่พวกพ่อค้าแม่ค้า ใครมันจะไปทำยอดได้ล่ะ
เอ้า มาสิ จะได้ไปกินข้าวต่อ
เออครับครับ
มามามา มากลัวอะไรเข้ามาเร็ว
สวัสดีค่ะยินดีต่อ
สวัสดีค่ะ
เยลูกหมู
วาใช่ไหม
ใช่ ฉันเอง
ดีใจจังเลยที่แกจำฉันได้
ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ แล้วนี่เธอมาที่นี่มีธุระอะไร
เออ ฉันมาซื้อมอเตอร์ไซค์น่ะ
ซื้อมอไซค์ ราคาคันหนึ่งมันก็ต้องหลายหมื่นเลยนะ เธอจะซื้อจริงเหรอ
จริงสิ เธอช่วยดูให้ฉันหน่อยได้ไหม
งั้นรอแป๊บ
เอ้า ลองเดินดูสิ จะเอาคันไหน
ครับครับ โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เลือกได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
เอานี่ ดูคันนี้ไหมถูกสุดในร้านแล้วนะ
เออ แต่ว่าพวกฉันยังไม่ได้เดินดูเลยนะ
หูหนวกแล้วไง ก็บอกว่าคันนี้ถูกสุดแล้ว จะมาเลือกดูอะไรอีก
ไปนุกดูคันนี้ก่อนก็ได้ค่อยไปดูคันอื่น
ครับ
หยุดนะ ดูแต่ตา มืออย่าต้อง
ก็ได้ งั้นฉันเอารุ่นนี้แหละ2 คัน
โอ้ยใจเย็นก่อนนะจ๊ะแม่คุณ มอเตอร์ไซค์นะไม่ใช่ของเล่น แค่คันเดียวจะมีปัญญาจ่ายหรือเปล่า
นี่ว่าเธอจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ
ดูถูกเหรอ ฉันก็ไม่ได้ดูผิดสักหน่อยนี่
ได้ งั้นฉันเอา100 คัน
ยายลูกหมูแกอย่ามากวนประสาทฉันนะ มันนี่เลยมา
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
ใจเย็นๆนะครับ
ว้า
มันนี่เลยนะ
โอ๊ย ว้า
พวกแกรีบออกไปเลยนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจข้อหาก่อกวน
แต่พวกเราก็เป็นลูกค้านะครับ
ลูกค้าอะไรกัน สารรูปอย่างพวกแก ร้านจักรยานยังไม่ต้อนรับเลยด้วยซ้ำ
ไปเรียกผู้จัดการของเธอออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันไม่อยากซื้อขายกับคนไม่มีมารยาท
นี่แกว่าฉันเหรอ ฉันบอกให้ออกไป ไป เล่นกับใครไม่เล่น มันเล่นกับวาริน
พี่ครับ ไม่เป็นไรก็ได้นะครับ ผมไม่เอาแล้ว
ว่า
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ยายลูกหมู แกเข้ามาทำอะไรในออฟฟิศผู้จัดการฉัน
นี่ระวังปากหน่อยนะว่านี่ลูกค้าของโชว์รูมแล้วนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเฮีย ยายนี่เป็นเพื่อนวาเฮียอย่าไปหลงกลมันนะคะ แล้วมันก็มาหลอกลวงร้านเราด้วยนะคะ
ฮะหลอกลวง หลอกลวงอะไรกัน
ก็ มันหลอกว่าจะมาซื้อรถที่โชว์รูมเรายังไงล่ะคะ
คุณลูกหมูจะมาซื้อรถที่โชว์รูมเราจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอดีฉันอยากได้รถกระทันหันนะคะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
แต่ก็ไม่คิดเลยนะคะ ว่าพนักงานของคุณจะไม่ขายรถให้ฉัน
ว่าทำไมเธอไม่ขายรถให้คุณลูกหมูเขา
เฮียคะ เฮียจะให้วาขายรถให้มันได้ยังไง มันบอกว่าจะมาซื้อรถตั้ง100 คัน เป็นเฮีย เฮียเชื่อเหรอคะ
มันก็ไม่เห็นแปลกเลยนี่ว่า
แต่เฮียคะ มันจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อเป็นร้อยคัน ต้องใช้เงินเป็นล้านๆเลยนะคะ คนอย่างยายลูกหมูไม่มีทางซื้อได้หรอกค่ะ
คนอย่างคุณลูกหมูเนี่ยนะ จะไม่มีปัญญาซื้อ
ก็ใช่สิคะเฮีย ว่าเป็นเพื่อนกับมันตั้งแต่สมัยเรียน ว่ารู้จักมันดีค่ะ
รู้จักเขาดีเหรอ แล้วคุณรู้ไหม ว่าเขา
เขาอะไรล่ะคะเฮีย
ก็เขาเป็นเจ้าของที่ที่เราเช่าอยู่ไง ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคุณเป็นเพื่อนแบบไหน ถึงได้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณลูกหมูเลย
ก็เธอมากับพวกคนจรจัดนี่ ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะว่าเธอรวยขนาดนี้อ่ะ
ที่เขามากับฉัน ก็เพราะว่าฉันจะซื้อรถให้เขา นี่เธอ ครับ
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าครับ
อากาศร้อนแบบนี้ทำไมไม่เข้าบ้านล่ะคะ เดี๋ยวก็เป็นลมหรอก
เออผมไม่มีที่ไปนะครับ ผมเพิ่งตกงาน แล้วยุคนี้ก็หางานทำยากด้วย
เอาเหรอ คือฉันต้องขอโทษด้วยนะ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
อ่ะเอางี้ ลองไปสมัครเป็นวินมอเตอร์ไซค์ดูไหม ฉันเห็นเขารับสมัครด้วยนะ ตรงหน้าปากซอยนี่เอง
แต่ผมไม่มีเงินสักบาทเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์ผมก็ไม่มี
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
เออ
นี่ว่าเกิดเป็นคนเหมือนกัน ก็ต้องช่วยเหลือกันสิ ไม่ใช่ไม่ช่วย แล้วก็ยังจะมาทับถมคนอื่น
ฉันเข้าใจแล้วลูกหมู เธอคงไม่โกรธเรื่องที่ฉันทำกับเธอเมื่อเช้าใช่ไหม
เรื่องอะไรล่ะ เรื่องที่เธอไม่ขายรถให้ฉัน หรือว่าเรื่องที่เธอสาดน้ำไล่พวกฉัน
นี่เธอสาดน้ำใส่ลูกค้าเหรอ
เฮียคะ ว่าอธิบายได้นะคะ
นี่ฉันไม่คิดเลยนะว่าฉันจะมีลูกน้องที่ไร้มารยาทได้ขนาดนี้ ฉันไล่เธอออก
ไล่ออก ไม่ได้นะคะเฮีย ถ้าเฮียไล่ว่าออกแล้วว่าจะทำยังไงล่ะคะ ลูกหมู เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ เธอช่วยคุยกับเฮียให้ทีนะ นะนะ
ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกวา เพราะเธอทำตัวเองทั้งนั้น
ลุงหมู
ไปได้แล้วว่ะ ไปเก็บของเธอได้แล้ว
เออ
ไปสิ
ไม่น่าเลยฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลาย